สวัสดีค่ะ ในวันนี้เราเดินทางมายังวัดสำคัญที่ผู้คนต่างศรัทธาและหลั่งไหลมาทำบุญ อีกทั้งยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดหนองคายมาช้านานค่ะ
พระธาตุบังพวน เป็นวัดราษฎร์ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสอง หมู่ สาม ตำบลพระธาตุบังพวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายพระธาตุบังพวน มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ เจดีย์พระธาตุบังพวน เป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม สร้างด้วยศิลาแลง อิฐ ดินเผา ปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสิบ โบราณวัตถุภายในวัดพระธาตุบังพวน ได้แก่ พระพุทธรูปใหญ่ หนึ่งองค์ พระปางนาคปก หนึ่งองค์ ศิลาจารึก หนึ่งหลัก พระธาตุบังพวน พระปรางค์สามองค์ เจดีย์เล็ก เจ็ดองค์
เพื่อให้รู้ที่มาที่ไปของพระธาตุบังพวน ตามปรากฏในตำนานอุรังคธาตุ กล่าวว่า พระยาสุวรรณภิงคาร เจ้าเมืองหนองหาน สกลนคร พระคำแดง เจ้าเมืองหนองหานน้อย อุดรธานี และพระยาจุลนีพรหมทัต เจ้าเมืองจุลนี พระยาอินทปัตถนคร เจ้าเมืองอินทปัตถนคร และพระยานันทเสน เจ้าเมืองศรีโคตรบุญหลวง
พระธาตุบังพวน นอกจากมีองค์พระธาตุแล้ว ยังมีกลุ่มโบราณสถานที่เรียกว่า สัตตมหาสถาน ที่สร้างขึ้นตามคติพุทธศาสนา หมายถึง การจำลองสถานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์ หลังจากตรัสรู้แล้ว จำนวนเจ็ดแห่ง คือ โพธิบัลลังก์ อนิมิตเจดีย์ รัตนจงกรมเจดีย์ รัตนมรเจดีย์ อชาปานิโคลเจดีย์ มุจลินทเจดีย์ และราชายตนะเจดีย์ ซึ่งในวัดพระธาตุบังพวนแห่งนี้นับเป็นที่เดียวในโลกที่ยังหลงเหลือโบราณสถานอันเป็นสัตตมหาสถานจากอดีตครบทั้งเจ็ดสิ่ง และสถานที่ที่เกี่ยวกับพญานาคพลาดไม่ได้จริงๆก็คือสระมุจลินหรือสระพญานาคสระน้ำโบราณที่มีบันทึกในหนังสือใบลานที่เขียนเป็นภาษามคธะเรียกชื่อว่าสระมังคละน้ำเที่ยงหมัน เมื่อครั้งได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าบรรจุไว้ในองค์พระธาตุได้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดมีสายน้ำพวยพุ่งออกมาจากพื้นดิน พระมหาเทพหลวงและพระมหาเทพพลพระภิกษุที่ดูแลองค์พระธาตุได้สังเกตเห็นว่ามีสายน้ำพุ่งขึ้นมาตลอดเวลาจากปล่องภูพญานาคที่เฝ้ารักษาพระธาตุบังพวน จึงได้ชักชวนญาติโยมขุดสระรองรับน้ำเอาไว้ และสร้างรูปปั้นพญานาคเจ็ดเศียรไว้กลางสระแห่งนี้ รูปแบบศิลปะแบบล้านช้าง ในสมัยพระเจ้าวิชุนราช กษัตริย์ล้านช้าง ได้เสด็จมานมัสการพระธาตุช่วงพุทธศักราช สองพันสี่สิบสาม ถึง สองพันหกสิบสาม โปรดให้มีการปรับปรุงสระน้ำแห่งนี้ และนิมนต์พระคุณเจ้าจัดทำพิธีมหาพุทธาภิเษก สระมุจลินถือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และนำน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไปใช้ในพิธีสำคัญในราชสำนักล้านช้างเป็นต้นมา
สมัยต่อมาสมเด็จพระไชยเชษฐาธิราช พุทธศักราช สองพันเก้าสิบสาม ถึง พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า กษัตริย์ล้านช้างได้โปรดเกล้าให้สร้างพระพุทธรูปนาคปก เก้าเศียร ไว้ในบริเวณใกล้เคียงด้วย ซึ่งเห็นได้ว่าในยุคสมัยพุทธกาลก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพญานาค มีให้เห็นได้ในทุกยุคทุกสมัย แม้จะไม่สามารถพิสูจน์ได้ก็ตาม ปัจจุบันสระมุจลินแห่งนี้ถือเป็นสระน้ำสำคัญประจำจังหวัดหนองคาย น้ำในสระแห่งนี้ถูกนำไปใช้ในพิธีสรงมูรธาราชาภิเษก พิธีถือน้ำพิพิธสัตยา และพิธีศักดิ์สิทธิ์สำคัญสำคัญในรัชกาลปัจจุบันเป็นประจำ
เชื่อกันว่าการได้ไหว้สักการะพระธาตุอันเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์นั้น จะนำมาซึ่งความสุข ความเจริญมาสู่ผู้ที่เคารพบูชา อีกทั้งอานิสงส์ผลบุญที่ได้จากการกราบไหว้บูชาและสร้างกุศลกับพระธาตุนั้น เชื่อว่าส่งผลแรงยิ่งนัก หากผู้ใดปฏิบัติบูชาด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์และหมั่นกราบไหว้บูชาตามกำลังความสามารถทุกครั้ง อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุจะดลบันดาลให้เกิดสิริมงคลในชีวิตแก่ตัวผู้บูชา